เรามาอยู่กับพี่ใหญ่ครับ เราเรียกพี่นะฮะเราไม่เรียกพ่อนะฮะ ปกติจะเป็นรุ่นพ่อนะครับ60กว่านะครับ60เท่าไหร่นะครับ
61
61ครับ พี่เบิ้มครับพี่เบิ้ม
อ่า
ผมจะว่าผมแก่แดดนะครับเขาไม่อยากให้เรียกพ่อครับเขาอยากให้เรียกพี่ครับ กับมิตซูบิชิ เครื่อง220นะครับเท่ากับ10ล้อเลยครับแต่เป็น6ล้อนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ผู้ทำหน้าที่ทุกอย่างครับป๋าเบิ้มฮะ ทั้งขับรถไถขับแมคโครขับ6ล้อครับ วันนี้ขับกี่ตำแหน่งแล้วครับ
แท็กเตอร์ แท็กเตอร์
แทรกเตอร์เลยครับ
รถเกรดเดอร์ด้วย
เกรดเดอร์ด้วยนะ
อยู่ถ้าอยู่แผ่นนะรถตักด้วยนะ รถตักรถยาง
เอาเขาไม่มี tag line เหรอแทนเขา
ไม่
เหรอ
ผมไม่ได้ขุดล้อของใหญ่ๆ
มันมีกี่เกียร์นะคันนี้
6 เกียร์
โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลย เมื่อวานพากไปเครื่อง195ครับผิดคาดครับ ลูกพี่เจนบอกว่า 200ครับเครื่อง200ครับ220เท่ากับ10ล้อเลยฮะแต่เป็น6ล้อครับ
200
อินเตอร์ครับเครื่องครับ ป่าเบิ้มครับ สัมผัสชีวิตป่าเบิ้มครับวันนี้ เรามาปักหลักอยู่นี่ก็หลายวันแล้วนะฮะเมื่อวานก็มาครับ รอทะเบ็ดแคทหมดถังเลยครับ <laughs> จะเช้ามาต้องมาพ่วงแบตครับ <laughs>
อืม
มันเป็น
มันไม่สวยไม่มันเถอะทะ
ชอบโกเบมากกว่าครับ
แควดก็ได้โกเบก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ทรงนี้ไง
แค ทจะไม่เอาทรงนี้จะเอาเป็นทรง D2GC ครับ
อ่าอ่าอ่า เอามันโอ้ตัก นี่มันตัก control มันเบามันตัก เลี้ยงยาก
มันเป็น control ไฟฟ้าตัวนี้
ใช่ เลี้ยงยากต้องค่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไอ้นะพวกนั้นมันหวางปุ๊บลากปื๊ดมาตามมือแบบไอ้นี่ตามมือจริงอะแต่มันเบา แต่หน่อยยกแล้วมันยก ดึก
มันเป็น control ไฟฟ้า ก็นึกว่าพี่ขับเองเลย
อืม
น้องนะน้องชายมาขับกัน
อืม
แล้วเขากลับยังไงอ่ะเขามีรถเขาเองอะ
นะ
ที่เขาไปงานบวชเมื่อวานเนี่ย
เครื่องอ่ะก็เนี่ยมันอยู่เนี่ย ตรงเข้าเนี่ยเข้ารู้จักไอ้เข้านางงามไหม
บ้า ไม่รู้
นั่นอะไรไม่รู้นั่นน่ะเข้าลูกเดียวโดพอแล่มออกมา
อ๋อ
ถ้านั่งบนมองเห็นนะมันจะเด่นกับเข้าลูกเดียวอะ
อืม
ก็เนี่ยมันก็ไปช่วงนี้เนี่ย
อืม
ไป ทับละครล่ะ
อืม
รู้จักปะ
รู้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 
เออก็เลยทับละครไปหน่อยเดียว
อืม